พี่ชอย
แล้วก็แพ้เล็ด
แพ้แล้ว
การยังว่าก็ยิงฉุบ
อันเดียวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิง ชุบ
ใครชนะ
มุสัน
ทำไมอ่ะ
จะเป็นกระดาษ
แล้วก็ได้ทำไม
กระดาษขอค้อน
อ๋อเอามา
แต่นี่ว่าเบายิงชุบ
เฮ้ยใครชนะ
กัน ค้อนทุกกันไกล
อืมอ่ะยานยืยาวกระเป๋ายิง
ยิง ชุบ มันเสมอกัน
อ่ะยานยืยาวกระเป๋ายิงฉุบ
ยิง ชุบ เป็นกันไกล
ใครชนะ
ก็
เย้
การยืนเบาๆยิงชุบ
ใครชนะ
ต้องสั่น
ทำไมอ่ะ
ให้เป็นกระดาษ
แล้วพ่อ
พ่อเป็นกรรไกร
แล้วพ่อทำอะไร
พ่อโดนตัด
เออ ตั้งใจตัดกระดาษ
ใจว่าเบายิงชุบ
เฮ้ยโกงแล้วเอ้ย โอ้ย โกงมีเปลี่ยนอีก
อะไรเรื่องไหวยิงชุบเองใจเรื่องยิงชุบ
เอ้ย
ขี้โกง
ขี้โกงเหรอ
ไอ้เรื่องก็บอกยิงชุบ สมกันตัดกัน การยูบอกยิงชุบ
โกง